พบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปการสอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรื่องหลักศาสนาอื่นๆที่ควรรู้ โดยคุณครูอาคมสุขสมนิตครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ครับผมและในวันนี้นะครับเด็กก็ต้องศึกษาในเรื่องของหลักศาสนาอื่นๆ ซึ่งมีด้วยกันสามศาสนาด้วยกัน นั่นก็คือ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาพราหมณ์ฮินดู ไปชมกันได้เลยครับ
Winner Study.
สวัสดีครับน้องๆ มาพบกับ Winner Short Note ครั้งนี้เรายังอยู่กับวิชาสังคมศึกษา หมวดความรู้เรื่องศาสนากันอยู่นะครับ ครั้งที่แล้วเราทำความรู้จักกับศาสนาพุทธกันไปแล้ว มาคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับศาสนาหลักอื่นๆ ของโลกกันบ้างนะครับ ประกอบด้วยศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ ซึ่งศาสนามีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ ห้า อย่างคือ หนึ่ง ศาสดาหรือผู้ก่อตั้งศาสนา สอง คัมภีร์ หรือหลักคำสอนที่เกี่ยวกับศีลธรรม และแนวทางในการปฏิบัติต่างๆของแต่ละศาสนา สาม ผู้สืบทอดศาสนา สี่ พิธีกรรม คือการปฏิบัติในการทำพิธีทางศาสนา และ ห้า ศาสนสถาน หรือสถานที่ควรเคารพบูชา และใช้ประกอบวิธีการทางศาสนาครับ ศาสนาถือเป็นพื้นฐานของกฎศีลธรรมต่างๆของสังคมครับ เป็นแหล่งที่ทำให้เกิดศีลธรรมและประเพณี รวมทั้งยังเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจ และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อให้เกิดความสงบสุขของมนุษย์ ศาสนาคริสต์มีศาสดาคือพระเยซู มีคัมภีร์คือไบเบิล มีนิกายทางศาสนาอยู่ สาม นิกายหลักๆ คือ หนึ่ง นิกายโรมันคาทอลิก เป็นนิกายที่มีพิธีกรรมเคร่งครัด มีสันตะปาปาเป็นผู้นำศาสนาสูงสุด ประเทศที่นับถือนิกายนี้คือฝรั่งเศส อิตาลี สเปน โปรตุเกส ซึ่งผู้นับถือนิกายนี้เรียกตัวเองว่าคริสตัง สอง นิกายโปรเตสแตนต์ แยกมาจากนิกายโรมันคาทอลิก ผู้ที่นับถือนิกายนี้เรียกตัวเองว่าคริสเตียน และ สาม นิกายออร์โธดอกซ์ แยกมาจากนิกายโรมันคาทอลิกเช่นกันครับ ซึ่งการแยกตัวนั้นส่วนใหญ่มาจากเรื่องทางการเมืองและวัฒนธรรม หลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนาคริสต์ที่สำคัญคือบัญญัติสิบประการครับ ได้แก่จงนับถือพระเจ้าองค์เดียว คือพระยะโฮวา อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุ ถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ จงนับถือบิดามารดา อย่าเข่นฆ่าคน อย่าลักทรัพย์ อย่าผิดประเวณี อย่าใส่ความนินทาว่าร้ายผู้อื่น อย่าคิดมิชอบ และอย่าโลภในสิ่งของผู้อื่นครับ หลักคำสอนก็คล้ายกับหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเลยนะครับเนี่ยมาต่อกันที่ศาสนาอิสลามกันบ้างครับศาสนาอิสลามมีศาสดาคือพระนบีมูฮัมมัดพระเจ้าคือพระอัลเลาะห์และมีคัมภีร์คือคัมภีร์อัลกุรอานมีนิกายหลักอยู่สามนิกายประกอบด้วย หนึ่ง นิกายซุนนีเป็นนิกายที่ยึดถือคำสอนและแนวปฏิบัติของศาสนาอย่างเคร่งครัดใช้หมวกขาวเป็นเครื่องหมาย สอง นิกายชีอะห์เป็นนิกายที่ยกย่องอาลีที่เป็นตัวแทนของศาสดาใช้หมวกสีแดงเป็นเครื่องหมาย และ สาม นิกายวาฮาบีเป็นนิกายที่นับถือพระอัลเลาะห์เพียงองค์เดียวไม่มีพิธีกรรมใดๆนอกจากคัมภีร์ สำหรับหลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนาอิสลามที่สำคัญแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนที่หนึ่งคือหลักศรัทธาหกประการประกอบด้วยศรัทธาในพระอัลเลาะห์เพียงพระองค์เดียว ศรัทธาในบรรดามลาอิกะหรือเทวทูต ศรัทธาในพระคัมภีร์ศรัทธาในบรรดาศาสนทูตศรัทธาในวันพิพากษา และศรัทธาในกฎกำหนดของสภาวการส่วนที่สองคือหลักปฏิบัติห้าประการคือการปฏิญาณตนยอมรับว่าพระอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าองค์เดียวการละหมาดวันละห้าครั้งการถือศีลอดการบริจาคซะกาตหรือการบริจาคทานและการประกอบพิธีฮัจญ์ณวิหารกาบะเมืองเมกกะนั่นเองครับ สำหรับศาสนาอิสลามในประเทศไทยจะพบมากในโซนภาคใต้และพบพิธีกรรมต่างๆของชาวอิสลามอยู่บ่อยครั้งใช่ไหมล่ะครับและศาสนาที่สำคัญอีกอย่างก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่มีศาสดาเป็นเทพเจ้าต่างๆที่ทราบกันดีคือพระพรหมคือผู้สร้างพระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็นผู้ควบคุมพระอิศวรหรือพระศิวะเป็นผู้ทำลายและมีคัมภีร์พระเวทเป็นที่ยึดเหนี่ยวในทางปฏิบัติศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีแยกออกเป็นสี่นิกายประกอบด้วยนิกายพรหมคือนิกายที่นับถือพรหมเป็นเทพเจ้าสูงสุดนิกายไวษณพคือลัทธิอวตารนับถือพระวิษณุนิกายไสยวะคือนิกายที่นับถือพระศิวะมีศิวลึงเป็นสัญลักษณ์และนิกายศักติเป็นนิกายที่นับถือเทพเจ้าที่เป็นสตรีหรือพระชายาของมหาเทพนั่นเองครับหลักคำสอนที่สำคัญสำคัญประกอบด้วยอาสมสี่คือพรหมจารีคือเป็นวัยศึกษาเล่าเรียน คฤหัสถ์คือวัยครองเรือน วานปรัสคือวัยออกไปอยู่ป่าและสัญญาสีคือวัยสุดท้ายของชีวิตออกบวชบำเพ็ญเพียรหรือพูดง่ายๆว่าเน้นในเรื่องของการให้รู้จักหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ในแต่ละคนนั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าทุกศาสนามีความน่าสนใจและหลักธรรมคำสอนต่างๆล้วนแล้วแต่สอนให้มนุษย์เป็นคนดีปฏิบัติดีคิดดีทั้งนั้นเลยนะครับสุดท้ายนี้พี่ขอสรุปหลักธรรมต่างๆที่สำคัญทั้งหมดเพื่อให้น้องๆเข้าใจง่ายๆดังนี้ครับอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐฆราวาสธรรมสี่คือธรรมผู้ครองเรือนอิทธิบาทสี่คือธรรมอันเป็นพื้นฐานความสำเร็จสังคหวัตถุสี่คือธรรมแห่งการปลูกใจผู้อื่นพรหมวิหารสี่คือธรรมแห่งการเป็นผู้ให้ไตรลักษณ์คือธรรมซึ่งเป็นกฎแห่งจักรวาลอริยอัฏฐังคิกมรรคหรือไตรสิกขาทิศหกคือธรรมที่แสดงบทบาทและหน้าที่กุศลกรรมบทสิบคือธรรมแห่งความดีสัปปุริสธรรมเจ็ดคือธรรมที่ทำให้เป็นคนดีและหิริโอตตัปปะคือธรรมที่คุ้มครองโลก ไม่ยากเลยใช่ไหมครับฝึกปฏิบัติทบทวนบ่อยๆเชื่อว่าน้องๆจะต้องจำได้เข้าใจและสามารถทำข้อสอบได้ทุกข้อแน่นอนครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Winner Short Note นะครับสวัสดีครับ
เอาละครับผมเมื่อดูคลิปเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำกิจกรรมเจริญพัฒนาการกัน นะครับโดยคุณครูจะให้พวกเราทบทวนความรู้เรื่องหลักคำสอนสำคัญของศาสนาอื่นๆโดยเขียนสรุปใจความสำคัญมาหนึ่งศาสนาเท่านั้นนะครับลงในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษสมุดวาดเขียนหรือกระดาษเหลือใช้อะไรก็ได้หนึ่งแผ่น และทำการระบายสีตกแต่งให้สวยงามอย่าลืมถ่ายรูปส่งผลงานลงในไลน์กลุ่มด้วยนะครับโดยคุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนเลือกศึกษาแนวความคิดนะครับเพื่อเป็นแนวทางนั่นเอง อย่างที่หนึ่งนะครับของศาสนาคริสต์ที่รุ่นพี่เราทำเอาไว้นะครับ ศาสนาอิสลาม และสุดท้ายศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับคุณครูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะครับผมสวัสดีครับทุกคน